ยูนิคอร์นแล้วก็เพกาซัสนั่นนะคะ คงจะเป็นชื่อของสัตว์มหัศจรรย์ที่ทุกคนเนี่ยได้ยินชื่อกันจนคุ้นเคย เพราะว่าทั้งสองชนิดเนี่ยได้โลดแล่นกันอยู่ในโลกแฟนตาซีเป็นระยะเวลาที่ยาวนานทีเดียว แต่ดูท่าว่าคนที่สับสนระหว่างเพกาซัสกับยูนิคอร์นเนี่ยคงจะมีไม่น้อยเลยนะคะ เพราะถึงขั้นที่ว่าข้อสอบโอเน็ตของปีการศึกษาหนึ่งเนี่ยยกขึ้นมาถามแล้วว่าตัวไหนคือยูนิคอร์นและตัวไหนคือเพกาซัส แล้วสรุปยูนิคอร์นกับเพกาซัสต่างกันยังไง มันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ เริ่มกันที่ยูนิคอร์นนะคะ ยูนิคอร์นเนี่ยคือม้าที่มีเขา และตามตำนานก็บอกว่าเขาของยูนิคอร์นเนี่ยมีอำนาจวิเศษทางเวทมนต์ คือสามารถร่ายคาถาหรือว่าให้พรได้ ส่วนเพกาซัสเนี่ยจะเป็นม้าที่มีปีก โด่งดังมาจากการเป็นพาหนะของเพอร์ซิอุส วีรบุรุษกรีกผู้ได้ชื่อว่าเป็นผู้พิชิตเมดูซ่า ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของเมดูซ่าจะค่อนข้างน่าสงสารมากๆก็ตาม แต่ถึงตรงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นม้าในตำนานที่มีทั้งปีก แล้วก็มีทั้งเขา เอ้า แล้วสรุปมันคืออะไร มันคือยูนิคอร์นหรือมันคือเพกาซัส สัตว์ในตำนานชนิดนี้นะคะ เรียกว่าอัลลิคอร์น แต่ว่าที่อัลลิคอร์นเนี่ยไม่ได้เป็นที่โด่งดังเท่ากับสองตัวก่อนหน้าจะเป็นเพราะว่ามีตำนานที่กล่าวถึงเรื่องของอัลลิคอร์นเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ หรือแทบจะเรียกได้ว่ามันมีแค่ชื่อกับหน้าตาเท่านั้นเลยแหละ ก็เท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจความแตกต่างระหว่างเพกาซัส ยูนิคอร์น แล้วก็อัลลิคอร์นกันมากขึ้น แล้วก็สามารถเสพสื่อแฟนตาซีกันได้อย่าง enjoy มากขึ้นนะคะ